กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมลักษณ์ วจนานวัฒน์นะครับ กระผมต้องขอ ในนามกรรมาธิการ การเกษตรและสหกรณ์นะครับกระผมต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนสมาชิกนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านกิติศักดิ์รัตนวราหะนะครับ ท่านพลเรือเอกพันลบตวิสานนท์นะครับท่านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร ท่านดร.รณวริศปริชัตตกูลนะครับท่านจรินทร์จักรภาคแล้วก็ท่าน พลอากาศเอกสุจินต์แช่มช้อยนะครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนว่า ต้องขอกราบขอบพระคุณที่ท่านได้ให้ กำลังใจนะครับแล้วก็สนับสนุนการจัดทำรายงานของคณะกรรมาธิการเกษตร ผมคิดว่าทุกท่านที่ผมได้เอ่ยนามมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ มีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับภาคประมงเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือท่าน มีความห่วงใยนะครับพี่น้องชาวประมง แล้วก็อุตสาหกรรมต่อเนื่องนะครับที่มีมูลค่า มหาศาลนะครับแล้วก็มีการจ้างงาน หลายแสนคนนะครับซึ่งอยู่ในระบบของการทำประมงนะครับ ถ้ามีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายนะไปในทางที่ ไม่เหมาะสมนะครับหรือ ไม่ถูกต้องนะครับก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบนะต่อ ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเหล่านี้นะครับเพราะนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับขออนุญาตเรียนว่า ท่านกิติศักดิ์ได้ให้ภาพของเหตุการณ์ที่มีความชัดเจนมากนะครับในปี 2558 นะครับซึ่งได้ท่านได้พูดถึงเรื่องของการที่เราได้รับใบเหลืองเพื่อแจ้งเตือนให้แก้ไขนะครับ จริงๆแล้วก็มีหลายฝ่ายพูดกันว่าเอ๊ะเราทำตาม สหภาพยุโรปมากเกินไปหรือไม่ความจริงแล้วเนี่ยในรายงานฉบับนี้นะครับซึ่งก็ตรงกับที่ท่านได้อภิปรายไปนะครับว่า มีความชัดเจนว่าทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับใน ทะเลไทยของเราเนี่ยนะครับมีสภาพที่เสื่อมโทรมเป็นอย่างมากนะครับ เป็นปัญหาที่เราทำการประมงเกินกว่า ศักยภาพของธรรมชาตินะครับ อันเนื่องมาจากการเพิ่ม กำลังหรือลงแรงการทำประมงที่มากเกินสมดุลนะครับซึ่งตรงนี้ นะไม่มีสหภาพยุโรปมาแจ้งเตือนนะ ประเทศไทยก็จะต้องทำการแก้ไขอยู่แล้วนะครับไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยปัญหานี้ก็จะทำให้การทำประมงของไทยนั้นไม่มีความยั่งยืนแล้วก็จะเกิดผลกระทบในแง่ของความมั่นคงทางด้านอาหารต่อลูกหลานของคนไทยในอนาคตด้วยนะครับเพราะฉะนั้น จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับในขณะนั้นที่จะต้องออกพระราชบัญญัติพระราชกำหนดนะครับการประมงพ.ศ.
2558 ซึ่งมาตรา 4 กำหนดไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเพื่อต้องการจัดระเบียบนะครับและก็ที่สำคัญก็คือว่า วางแนวทางนะครับในการทำประมงอย่างยั่งยืนสำหรับภาคการประมงไทยนะครับอันนี้ต้องขอ กราบขอบพระคุณท่านด้วยนะครับจริงๆแล้วมีเรื่องที่น่ายินดีหลายเรื่องนะครับในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับผมอยู่ในเหตุการณ์ในช่วงหลังนะครับหลังจากที่ ได้มีการแก้ไขปัญหาแล้วก็ทาง EU ได้ถอนใบเหลืองแล้วเนี่ยนะครับ ทางผู้แทนของสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับได้เคยมา พูดว่าประเทศไทยนะครับได้มีการปฏิรูปภาคการประมงนะครับไปในทิศทางที่มีความเหมาะสมและก็ยั่งยืนนะครับ ทางสหภาพยุโรปอยากจะทำงานร่วมกับประเทศไทยเพื่อให้ประเทศไทยเป็นต้นแบบนะครับเพื่อรณรงค์ให้ประเทศในเขตภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะครับได้ทำการประมงแบบปลอด การทำประมงผิดกฎหมายด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นข้อดีนะครับแล้วก็ แน่นอนนะครับสถิติในเรื่องของการฟื้นฟูของทรัพยากรสัตว์น้ำ ในเขต ทะเลไทยนั้นก็คงจะ ฟื้นตัวขึ้นโดยลำดับนะครับถ้าเรามุ่งมั่นในเรื่องของการทำเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับผมขออนุญาตกราบเรียนว่าการแก้ไขกฎหมายนะครับเป็นสิ่งที่สามารถทำได้นะครับคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ของเรานั้นไม่ได้ขัดข้องนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เราก็มีความเป็นห่วงนะครับ ในเรื่องของการแก้ไขกฎหมายแล้วทำให้ความยั่งยืนนั้นสูญสลายหายไปอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะครับ เพราะฉะนั้นในการพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยนะครับท่านประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภานะครับท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะเนี่ยท่านจึงได้วางกรอบแนวทางในการพิจารณาเรื่องนี้ไว้4ประการซึ่งผมได้กราบเรียนไปแล้วนะครับแล้วก็ ท่านเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็ได้อภิปรายสนับสนุนกรอบ4แนวทางนี้นะครับทั้งเรื่องของการทำประมงที่ยั่งยืนทั้งเรื่องของ การลดการ ให้เกิดความเป็นธรรมในการเข้าถึงทรัพยากร สัตว์น้ำนะครับแล้วก็เรื่องของ การเคารพต่อสิ่งที่เราได้ รับปากไว้กับสังคมโลกนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องความหนักเบาของการลงโทษนะครับซึ่ง เป็นเรื่องที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรมนะฮะในการแก้กฎหมายฉบับนี้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีหลายข้อนะครับซึ่งมีความน่าเป็นห่วงนะครับถ้าท่านอ่านในรายงานก็จะพบนะครับผมขออนุญาตยกเป็นตัวอย่างแค่นั้นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะตรงกับที่ทาง ท่านพลเรือเอกพัลลภได้พูดไว้นะครับเช่นกรณีการถอดเอาเรื่องของการคุ้มครองสวัสดิภาพแรงงานออกจากกฎหมายประมงนะครับอันนี้ก็มีความเป็นห่วงว่าเราจะพายเรือแก้ปัญหาแบบพายเรือในอ่างหรือไม่นะครับนะฮะ เรื่องของการ ผ่อนคลายมาตรา 81 นะฮะเรื่องของการ ควบคุม เรื่องของการติดตามควบคุมและเฝ้าระวังนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมีการขอเสนอแก้ว่าแจ้งเฉพาะ การออกตอนเข้าไม่ต้องแจ้งอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราผ่อนคลายแล้วอาจจะเกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงมากนะครับแล้วก็เรื่องของการแก้ไขมาตรา 113 114 นะครับซึ่งเป็นหัวใจของพระราชกำหนดฉบับนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการถอดเอา การกระทำความผิดที่เป็นการฝ่าฝืนกฎหมายอย่างร้ายแรงนะครับซึ่งในพระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ยได้ให้ความเคารพนะครับกับอนุสัญญาระหว่างประเทศและก็มาตรฐานที่เป็นสากลนะครับกำหนดความผิดที่เป็นการกระทำฝ่าฝืนอย่างร้ายแรงเนี่ยนะครับไว้ถึง14หัวข้อนะครับซึ่งมีความสำคัญทั้งสิ้นแล้วก็จะนำไปสู่เรื่องของการทำประมงอย่างยั่งยืนแต่น่าเสียดายที่ร่างที่เสนอเนี่ยนะครับได้ตัดออกไปเหลือเพียง5เรื่องเท่านั้นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับอันนี้ก็จะตรงกับที่ทางท่าน พลตำรวจโท สานิตนะครับมหาถาวรแล้วก็ทางท่าน พลอากาศเอก สุจินต์แช่มช้อยได้พูดไว้นะครับก็คือการ ดูแลคนตัวเล็กที่มีความด้อยโอกาสกว่าเนี่ยนะครับ ผมเรียนว่าบทกำหนดโทษเนี่ยนะครับอยู่ในหมวด 11 ของพระราชกำหนดการประมงนะครับ ก็ได้มีการเสนอให้ยกเลิกแล้วก็ให้ใช้ความใหม่แทนนะครับแต่สาระสำคัญอยู่ที่ว่า เป็นเรื่องที่ อาจจะต้องมีการพิจารณาเรื่องนี้ด้วยความละเอียดรอบคอบนะครับ เช่นการรวมฐานความผิดฐานปฏิบัติฐานฝ่าฝืน ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับ ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยเป็นฐานเดียวกันนะอันนี้ก็ผมได้กราบเรียนไปเมื่อตอนต้นแล้วนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันนะครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากขึ้นไปอีกก็คือว่า ได้มีการเสนอให้มีการรวมเอาโทษนะครับ กับประมงพื้นบ้านกับประมงพาณิชย์เนี่ยนะครับ เป็นโทษเดียวกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ ผมในคณะกรรมาธิการเรา มีความเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้และก็ที่สำคัญก็คือว่ามีการยกเลิกนะครับขนาดเรือ นะครับ กับโทษ ขนาดของโทษออกไปด้วยนะครับคือในกฎหมายที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะพูดถึงเรื่องว่าเรือที่มีขนาดใหญ่นะครับแน่นอนนะครับย่อมสามารถจับสัตว์น้ำได้ในปริมาณที่มากกว่านะครับแต่ถ้าไปกระทำผิดนะตามที่กฎหมายบัญญัติไว้เนี่ยนะควรจะได้รับโทษมากกว่านะครับแต่ว่าในการเสนอ ขอแก้ไขกฎหมายครั้งนี้เนี่ยนะครับได้ยกเลิกหลักการนี้ไปนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่สอดคล้องกับหลักสากลด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่า ผมคิดว่าผมเห็นด้วยนะครับว่าทางคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ของเราได้มีการศึกษาเรื่องนี้อย่างรอบคอบและก็รอบด้านนะครับแล้วก็ถ้าจะเป็นประโยชน์นะฮะ น่าจะได้มีการส่งไปให้กับทางสภาผู้แทนราษฎรนะครับได้ใช้ประโยชน์นะครับเขาจะใช้หรือไม่ใช้ก็คงจะเป็นเรื่องที่เขาจะใช้วิจารณญาณของตัวของเขาเองนะครับแต่ว่าแน่นอนสิ่งเหล่านี้ก็จะ เกิดผลกระทบทั้งสิ้นนะครับถ้าการแก้ไขกฎหมายเป็นไปอย่างที่ เขาได้เสนอมานะครับผมขออนุญาตเรียน ประเด็นสุดท้ายสั้นๆนะครับคือ ผมมีความเห็น ตรงกับที่ทางท่านพลตำรวจโทสานิตนะครับแล้วก็ทางท่าน พลอากาศเอกสุจินต์แช่มช้อยนะครับได้นำเสนอเป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นเรื่องของการ ดูแล เรือประมงพื้นบ้านนะครับซึ่ง แน่นอนนะครับ เป็น ชาวประมงจำนวนมากนะครับ จากสถิติมีประมาณเกือบ 50,000 นะ ครอบครัวนะครับก็มีเรือครอบครัวละ1ลำก็ประมาณ 50,000 ลำนะครับเมื่อเทียบกับประมงพาณิชย์ซึ่งมีเรืออยู่ประมาณ 10,000 ลำแต่มีครอบครัวนะฮะหรือมีผู้ประกอบการเพียงประมาณครึ่งเดียวเท่านั้นเองคือ 4,000 คนนะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังพูดถึงคนตัวเล็กนะครับแล้วก็มีความเปราะบางกว่าแล้วก็มีความด้อยโอกาสทางเศรษฐกิจกว่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยได้มีการเชิญทางกรมประมงมาพูดคุยหลายครั้งนะครับในกรรมาธิการ การเกษตรและสหกรณ์นะครับอยากจะให้ ได้มีการพูดถึงเรื่องของการให้การดูแลนะครับคนตัวเล็ก ซึ่งก็ได้มีการกำหนดไว้อย่างชัดเจนในพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. 2558 นะครับที่ผมคิดว่าหลายท่านที่อยู่ในนี้ได้มีส่วนร่วมในการเสนอนะครับก็คือมาตรา 25 นะครับ นะเพื่อผมขออนุญาตอ่านนะครับเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมและสนับสนุนชุมชนประมงท้องถิ่นในการจัดการการบำรุงรักษาการอนุรักษ์การฟื้นฟูและการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนจากทรัพยากรสัตว์น้ำ ภายในที่จับสัตว์น้ำในเขตประมงน้ำจืดหรือเขตทะเลชายฝั่ง นะเขตทะเลชายฝั่งนี้นะครับในกฎหมายฉบับนี้นะกำหนดให้เป็นพื้นที่ของประมงพื้นบ้านนะครับนะ ให้กรมประมงดำเนินการให้ความช่วยเหลือหรือสนับสนุนในเรื่องดังต่อไปนี้นะครับ 1. สนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชนประมงท้องถิ่นในการจัดทำ นโยบาย ตามมาตรา 19 อนุ 1 นะครับอันนี้ก็หมายความว่าต้อง recognize เขานะครับให้เขามีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายชาติด้วยนะครับ 2. สนับสนุนให้มีการรวมกลุ่มและจัดให้มีการขึ้นทะเบียนองค์กร ชุมชนประมงท้องถิ่นตามหลักการที่ทางท่านอธิบดีประกาศกำหนดนะครับอันนี้ก็หมายความว่าคนตัวเล็กนะครับกำลังน้อยนะควรจะให้เขาได้มีการรวมตัวกันเป็นชุมชนประมงท้องถิ่นนะครับเป็นองค์กร เพื่อที่จะทำงานร่วมกันนะครับเพื่อให้เกิดพลังที่สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ 3. ให้คำปรึกษาแก่ชุมชนประมงท้องถิ่นในการจัดการการบำรุงรักษาการอนุรักษ์การฟื้นฟูการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรสัตว์น้ำรวมทั้งช่วยเหลือและสนับสนุนการดำเนินงานโครงการหรือกิจกรรมของชุมชนในเรื่องดังกล่าวนะครับอันนี้ก็จะตรงกับที่ทั้งสองท่าน ได้กรุณาให้ความคิดเห็นไว้นะครับว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐจะต้องสนับสนุนนะครับการดำเนินงานของประมงพื้นบ้านซึ่งเป็นผู้ที่มี ความด้อยโอกาสมากกว่าทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ข้อ4นะครับเผยแพร่ความรู้หรือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ การจัดการนะครับการบำรุงรักษา การอนุรักษ์การฟื้นฟูและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรสัตว์น้ำอันนี้ก็หมายความว่า เมื่อให้เขารวมตัวแล้วควรจะให้ความรู้นะครับซึ่งเป็นความยั่งยืนของการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่ามาตรา 25 ทั้ง 4 อนุมีความครบถ้วนมากตรงตามที่ทั้งสองท่านได้มีการอภิปรายไว้นะครับนะการให้ความช่วยเหลืออาจจะเป็นรูปแบบต่างๆนะครับอาจจะเป็นปัจจัยการผลิตหรืออาจจะเป็นรูปแบบอื่นนะครับที่มีความเหมาะสมซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่ทางรัฐบาลจะต้องหยิบยกมาตรา 25 นะครับไปดำเนินการอย่างจริงจังนะครับเพื่อที่จะให้คนตัวเล็กนั้นสามารถมีพื้นที่ที่จะยืนอยู่ได้ในสังคมนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียน ขอบพระคุณ ท่าน เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการอภิปรายครับกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ